โบราณสถานทุ่งเศรษฐี หรือโคกเศรษฐี ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาจอมปราสาททางด้านทิศตะวันออกห่างจากชายฝั่งทะเลชะอำประมาณ สี่ กิโลเมตร สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบชายฝั่งทะเลที่เกิดจากการทับถมของตะกอนน้ำกร่อยและตะกอนที่น้ำทะเลพัดพา ปัจจุบันเป็นที่อยู่อาศัยและเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน ทางด้านทิศตะวันตกและทิศเหนือ มีเทือกเขาหินปูนขนาดใหญ่ ประกอบไปด้วยเขาถ้ำโว เขามันหมู เขาเจ้าลายใหญ่ เขาจอมปราสาท เขาตกน้ำ เขาตาจีน เขานาขวาง และเขานายาง เทือกเขานี้เป็นเทือกเขาตอนกลางของชายฝั่งทะเลเพชรบุรี บางบริเวณมีการใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมผลิตปูนซีเมนต์ เทือกเขาจอมปราสาทเป็นส่วนหนึ่งของเขาเจ้าลายใหญ่หรือเทือกเขานางพันธุรัตน์ เทือกเขาเจ้าลายใหญ่นี้มีความเกี่ยวข้องกับตำนานเมืองเพชรบุรี เรื่องมหาเพตรา ท้าวม่องไล่ เจ้าธงจีน และเจ้าลาย ตำนานกล่าวว่าบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนบ้านเมืองโบราณ มีผู้คนทำมาหากินอยู่ด้วย การจับสัตว์ทะเลขาย และการเป็นโจรสลัดปล้นเรือพาณิชย์ที่ผ่านมา มีเจ้าหรือหัวหน้าปกครอง โบราณสถานทุ่งเศรษฐีตั้งอยู่ในเขตตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ก่ออิฐสอดินฉาบปูน ลักษณะแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดความกว้างประมาณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เมตร ความสูงที่เหลืออยู่ประมาณ ห้า เมตร มีบันไดทางขึ้นสองทาง คือทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก โดยรอบขององค์เจดีย์มีลานประทักษิณรองรับฐานขององค์เจดีย์ที่มีการยกเกตที่กึ่งกลางฐานและที่มุมทั้งสอง ส่วนบนขององค์เจดีย์อยู่ในสภาพพังทลาย นอกจากนี้ยังพบหลักฐานว่ามีการประดับโบราณสถานด้วยประติมากรรมปูนปั้นเป็นจำนวนมาก ได้แก่ รูปบุคคล รูปสัตว์ และลวดลายต่างๆ อันเป็นลักษณะของพุทธศาสนาในวัฒนธรรมทวารวดี ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก วรรณกรรมท้องถิ่นเรื่องสังทอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับวรรณกรรมท้องถิ่นเรื่องสังทองก็กล่าวว่าเทือกเขาแห่งนี้เป็นร่างของนางพันธุรัตน์ทอดกายนอนอยู่ เนินโบราณสถานโคกเศรษฐีนั้นชาวบ้านพบเห็นกันมาเป็นเวลานาน โดยมีนิทานปรำปราพื้นบ้าน ซึ่งคนในท้องถิ่นเล่าสืบต่อกันมาถึงประวัติการสร้างว่า เศรษฐีผู้หนึ่งใช้เกวียนเป็นพาหนะขนทองคำและทรัพย์สมบัติอันมีค่าเดินทางผ่านมายังโคกเศรษฐี ปรากฏว่าเกวียนที่ใช้ขนทองคำเกิดหักลง เศรษฐีจึงขอให้ชาวบ้านช่วยตัดไม้มาซ่อมเกวียน เพื่อที่จะได้เดินทางต่อไป แต่เมื่อพวกชาวบ้านทราบว่าเศรษฐีขนทรัพย์สมบัติมาจึงเกิดความละโมบและออกอุบาย สมคบกันตัดต้นสบู่อันเป็นไม้เนื้ออ่อนมาซ่อมเกวียน เมื่อซ่อมเสร็จจะเดินทางต่อ เกวียนก็หักลงอีก เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้ง จนเศรษฐีเฉลียวใจและรู้เท่าทันว่าชาวบ้านสมคบกัน จะเอาสมบัติของตน จึงได้สร้างเจดีย์ขึ้นองค์หนึ่ง แล้วแอบนำทองคำและทรัพย์สมบัติไปซ่อนไว้ในองค์เจดีย์พร้อมกับทำการสาปแช่งคนที่จะมาลักขโมยสมบัติไว้ ข้อมูลนี้ได้จากคำบอกเล่าของพระวันธนะเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ทุ่งเศรษฐีอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากนิทานปรัมปราท้องถิ่นดังกล่าว ส่งผลให้มีการลักลอบขุดทำลายสถูปโคกเศรษฐีเพื่อค้นหาสมบัติโดยครั้งที่ครึกโครมมากที่สุดคือเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปรากฏว่าโบราณวัตถุที่ได้จากการลักลอบขุดไม่ปรากฏวัตถุมีค่าแต่อย่างใดนอกจากชิ้นส่วนของประติมากรรมปูนปั้นอาทิ พระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ รูปบุคคล มกระ และลวดลายประดับสถาปัตยกรรม กล่าวกันว่ามีจำนวนมากขนาดต้องใช้รถบรรทุกขนเป็นคันๆ น่าเสียดายว่าส่วนใหญ่รูปประติมากรรมจะถูกทุบให้แตกและนำกลับมากลบภายในหลุม บางส่วนก็ถูกเก็บรักษาและครอบครองตามหน่วยงานเอกชนต่างๆ แผนที่โบราณแสดงจุดแวะพักเส้นทางการค้าโบราณคือเจ้าลายและสามร้อยยอด จากสมุดภาพไตรภูมิฉบับกรุงศรีอยุธยาฉบับกรุงธนบุรีหอสมุดแห่งชาติ ภาพถ่ายมุมสูงเทือกเขาเจ้าลายใหญ่ ปูนปั้นหน้ายักษ์เป็นโบราณวัตถุที่พบณโบราณสถานโคกเศรษฐีอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี กลางหน้าผากมีจุดกลมของดวงตาที่สามเป็นประตูเชื่อมต่อสู่โลกของจิต โบราณวัตถุที่พบณโบราณสถานโคกเศรษฐีถ่ายภาพและเก็บข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครคีรีณเชิงเขาเจ้าลายใหญ่ที่เรียกกันว่าโคกเศรษฐี ปรากฏศาสนสถานเป็นเจดีย์ฐานขนาดใหญ่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่และประดับลายปูนปั้น มีทั้งที่เป็นลวดลายและพระพุทธรูปเทวดาสัตว์ในคติจักรวาลเป็นแหล่งชุมชนสมัยทวารวดีในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก และเป็นเมืองท่าที่สำคัญต่อการเดินเรือเลียบชายฝั่งเป็นเส้นทางข้ามคาบสมุทรตอนบนระหว่างอ่าวเบงกอลและอ่าวไทยระหว่างเมืองมะริดตะนาวศรีและเมืองเพชรบุรี สำนึกชาติพันธุ์และความเป็นมาของผู้คนในท้องถิ่นเพชรบุรีสะท้อนให้เห็นตำนานมหาเพตราอธิบายถึงกำเนิดและตัวตนของคนเมืองเพชรที่เล่าสืบต่อกันมาได้สะท้อนให้เห็นว่า มีกลุ่มคนกลุ่มใหม่จากโพ้นทะเลได้เดินทางเข้ามาสู่ดินแดนประเทศไทยผสมผสานกับกลุ่มคนที่อยู่ทั้งที่สูงและที่ราบตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนจนกลายเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในสยามประเทศ เจดีย์ทุ่งเศรษฐี โคกเศรษฐี อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พุทธศักราช หนึ่งพันสาม ร้อย ส่วนบนมีเต้าของภาชนะหม้อน้ำซึ่งต่อไปอาจจะเป็นหอระฆัง ส่วนฐานเจดีย์มีรูปปั้นระดับช่อง คล้ายเจดีย์จุลประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม สันนิษฐานโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์สันติ เล็กสุขุมอดีตอาจารย์ประจำคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร หลักฐานที่พบจากโบราณสถานโคกเศรษฐีนั้นแสดงถึงความเป็นศาสนสถานของชุมชนที่สร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตยกรรมในวัฒนธรรมทวารวดี มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดสถูปเจดีย์ขนาดใหญ่ขึ้นบริเวณชายฝั่งทะเลอันเป็นเครื่องแสดงถึงความเจริญของชุมชนนั้นน่าจะมีสาเหตุมาจากตำแหน่งที่ตั้งของศาสนสถานและชุมชนโบราณเป็นปัจจัยหลักกล่าวคือ ชุมชนโบราณบ้านโคกเศรษฐีตั้งอยู่บริเวณที่ราบชายฝั่งทะเลที่มีเทือกเขาเจ้าลายใหญ่ปราการธรรมชาติเป็นแนวป้องกันอย่างดีเป็นแหล่งอาหารจำพวกป่าสมุนไพรและเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของชุมชนเนื่องจากบนยอดเขาจอมปราสาทนั้นปรากฏซากสถูปเจดีย์สมัยทวารวดีขนาดเล็กซึ่งเป็นที่เคารพสักการะมาตั้งแต่โบราณ นอกจากนี้ความใหญ่โตของทิวเขาตลอดจนรูปลักษณะของภูเขาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวยังเอื้ออำนวยต่อการเข้ามาติดต่อกับชุมชนได้โดยง่ายในฐานะเป็นจุดสังเกตในการเดินทางที่สำคัญ การใช้จุดสังเกตในการกำหนดตำแหน่งการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเส้นทางบกหรือทางน้ำนักเดินทางมักจะอาศัยลักษณะสภาพภูมิประเทศที่สามารถจดจำได้โดยง่าย โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะในแต่ละสถานที่เป็นจุดสังเกต เช่น ภูเขาหรือหมู่เกาะต่างๆเป็นต้น ในการเดินทางทางทะเลนั้น ชาวเรือใช้สภาพภูมิประเทศบริเวณชายฝั่งเป็นจุดสังเกต เพื่อกำหนดตำแหน่งในการเดินทางว่าถึงที่ใดแล้วมาแต่โบราณ โดยปรากฏหลักฐานที่กล่าวถึงจุดสังเกตทางทะเล ในเอกสารการบันทึกของนักเดินเรือชาวจีนมาตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด และในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้มีหลักฐานเอกสารจีน ชื่อบันทึกการจัดเตรียมกองทัพหรือวูเปยชิแสดงเส้นทางการเดินเรือของกองทัพเรือหมิงในคาบสมุทรมาเลก่อนพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยการนำของขันทีเจิ้งเหอที่แสดงเส้นทางการเดินเรือร่องน้ำอุทกศาสตร์และสภาพภูมิประเทศบริเวณชายฝั่งทะเลที่เป็นจุดสังเกตที่สำคัญ ซึ่งลักษณะการเดินเรือในสมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้นคงคล้ายกับสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด หรือก่อนหน้าที่นักเดินเรือต้องอาศัยลมมรสุมหรืออาศัยการกำหนดทิศทางโดยใช้พระอาทิตย์ พระจันทร์ ดวงดาว และสภาพสันฐานบนชายฝั่งเพื่อให้ทราบว่ากำลังเดินทางอยู่ณจุดใด ในด้านตำแหน่งที่ตั้งของชุมชนโบราณบ้านโคกเศรษฐีรวมถึงชุมชนโบราณทวารวดีในลุ่มน้ำเพชรบุรีนั้นน่าจะมีการติดต่อสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดกับชุมชนทวารวดีในเขตลุ่มน้ำแม่กลองและลุ่มน้ำนครชัยศรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองคูบัวจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีที่ตั้งอยู่ใกล้ที่สุด การติดต่อระหว่างกันน่าจะใช้ทั้งการคมนาคมทางน้ำโดยการเดินเลียบชายฝั่งทะเลและเส้นทางบกจากตำแหน่งที่ตั้งของคูบัวซึ่งอยู่บริเวณชายทะเลเดิมสมัยราว สามพัน ปีนั้นมีแนวชายหาดทอดยาวติดต่อถึงเมืองเพชรบุรีโดยลักษณะของชายหาดเป็นสันทรายที่น้ำท่วมไม่ถึงชาวบ้านเลยใช้สันทรายดังกล่าวเป็นเส้นทางคมนาคมทางบกระหว่างเมืองเพชรบุรีกับเมืองคูบัว เส้นทางคมนาคมตามแนวสันทรายโบราณนี้ชาวบ้านเรียกว่า ถนนเท้าอู่ทอง บรรดาเกวียนล้อและคนเดินทางต่างใช้เส้นทางนี้ตลอดมา โดยมีชุมชนสมัยทวารวดีหรือศาสนสถานตั้งอยู่ตามแนวสันทรายเป็นระยะระยะ การติดต่อทางวัฒนธรรมระหว่างอินเดียกับชนพื้นเมืองในดินแดนลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้มีการผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมของชุมชนกับคติความเชื่อทางพุทธศาสนาจากอินเดียทำให้เกิดรูปแบบอารยธรรมหนึ่งขึ้นซึ่งนักวิชาการเรียกวัฒนธรรมนี้ว่าทวารวดี ซึ่งแพร่หลายในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก เมื่อคติความเชื่อฝังรากลึกลงในท้องถิ่นชุมชนบ้านโคกเศรษฐีซึ่งรับเอาความเชื่อของพระพุทธศาสนานี้เข้ามาเป็นแนวปฏิบัติในชุมชนเช่นกันจึงได้มีการสร้างศาสนสถานโคกเศรษฐีขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญพรตของพระภิกษุสงฆ์และเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์รวมศรัทธาอันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน นอกจากนี้ชุมชนโบราณโคกเศรษฐียังตั้งอยู่ในตำแหน่งเส้นทางการเดินเรือน้ำลึกที่ข้ามตัดอ่าวไทย การเดินเรือตัดอ่าวไทยนี้อาศัยเทียบเคียงการเดินเรือของชาวตะวันตกที่เข้ามาในสมัยอยุธยา กล่าวได้โดยสรุปว่าหากเดินเรือเลียบชายฝั่งมาจากทางคาบสมุทรมาลายูแล้วสามารถแวะเติมน้ำจืด ที่เขาสามร้อยยอด หรือเขาเจ้าลายอาศัยลมมรสุมใช้ใบแล่นตัดอ่าวไปสู่ภาคตะวันออกของไทย จากนั้นสามารถแล่นเรือเลียบชายฝั่งทางภาคตะวันตกก็สามารถใช้ใบแล่นไปพักที่เกาะสีชังเกาะครามหรือเกาะไผ่แล้วแล่นเรือตัดข้ามอ่าวไปที่เขาเจ้าลาย หรือเขาสามร้อยยอดหลังจากนั้นจึงเดินเรือเลียบชายฝั่งลงใต้ต่อไป จากปัจจัยความเหมาะสมของสภาพที่ตั้งของชุมชนโบราณโคกเศรษฐี ที่สามารถติดต่อกับชุมชนอื่นๆได้โดยสะดวกทำให้ชุมชนพัฒนาเติบโตเป็นปึกแผ่นขึ้นมาประกอบกับคติความเชื่อทางด้านศาสนาที่ผสมผสานระหว่างความเชื่อเดิมกับพุทธศาสนาจากอินเดียฝังรากลึกลง ดังนั้นจึงมีการสร้างเจดีย์โคกเศรษฐีขึ้นเพื่อเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชุมชนและเป็นการสร้างสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมร่วมกันของผู้คนในชุมชนและเป็นการสร้างสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมร่วมกันของผู้คนในชุมชนและนักเดินทางที่แวะเวียนผ่านมาเป็นบางครั้งบางคราว จากการสำรวจว่าชุมชนโบราณบ้านโคกเศรษฐีมิได้ตั้งขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวหากแต่ในบริเวณใกล้เคียงยังมีศาสนสถานและแหล่งโบราณคดีในยุคสมัยเดียวกันอีกหลายแห่งในจังหวัดเพชรบุรีตั้งอยู่ เช่น ศาสนสถานในถ้ำเขาตาจีน แหล่งโบราณคดีบ้านดอนเตาอิฐ แหล่งโบราณคดีบ้านใหม่ แหล่งโบราณคดีเขากระจิว แหล่งโบราณคดีบ้านมาบปลาเค้า อำเภอท่ายาง กลุ่มโบราณสถานเนินโพใหญ่ เนินดินแดง และวัดป่าแป้น อำเภอบ้านลาด ที่มาของข้อมูล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี